โอ้ย เอ้ยแหมวันนี้แดดมันแรงเหลือเกิน เออเออเออ กิจการไข่โคกคูณนี่บอกตรงๆว่าขายดีที่สุดลูกเอ้ยเอาเอาเอาใครจะซื้อก็มาลูกอันนี้นะไข่ปิ้งลูก อันนี้นะไข่ต้ม อันนี้อย่าไปยุ่งกับเขาลูกไข่ไม่ซื้อลูก ไข่ตุ๋น เขาบอกว่าไข่ครบไม่ได้ลูกเอ้ย ถ้าวางคู่กันเลยเป็นไข่ต้มตุ๋นเลยลูก เอ้ยเอาเอาลูกเอ้ยอยากจะกินไข่ยาย เอาไอ้หนู กินไข่ยายก่อนสิลูกเอ้ย
ขายยังไงเนี่ย
ขายเป็นใบลูกเอ้ย
ใบเท่าไหร่ครับ
มันอร่อยที่สุดในโลกยายขายใบละห้าบาทลูกเอ้ยไข่ยายปอกยากลูก ถ้าไปกระเทาะอย่างเงี้ยไม่อร่อยลูกเอ้ย ของยายต้องโยน
มันเกี่ยวเลยยาย
อ่า มันเกี่ยวกันลูกเอ้ยถ้าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวก็ไม่ได้ข้าวกิน เอาลูกเอาเอานี่เอา อันนี้ไม่ค่อยอร่อยหรอกนะลูกนะแต่ถ้าอันเนี้ยอร่อยลูก
กินอันนี้เหรอ
ลองกินอันนี้ดูก่อนลูกเอ้ย
นี่มันเปลือกนี่ยาย
ก็เปลือกสิลูกเอ้ย
อ้าว ยายเห็นผมเป็นคนโง่เหรอยาย
เอา เอา
ยายจะเอากับผมใช่ไหมเนี่ย
มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกลูกเอ้ยอ้าวนี่ยายถามนิดนึงพนมอยู่แถวนี้ไหมลูก
ผมอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิดยาย
ซอยไหนนะลูกที่เขาว่าข่มขืนกันบ่อยๆอะลูก
เนี่ยแหละซอยเนี่ยแหละยาย
นี่ยายมาถูกที่แล้วสิเนี่ย ตั้งแต่เล็กจนอายุป่านนี้ยายอยากจะรู้เหลือเกินว่าไอ้คำว่าน้ำหมากกระจายมันเป็นยังไงลูก เออเอาไหมลูก
แสดงว่ายายอยากน้ำหมากกระจายใช่ไหมยาย
ยายอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงลูกเอ้ย
พร้อมไหมยาย
ยายพร้อมแล้วลูกเอ้ย
อยากน้ำหมากกระจายใช่ไหม
ยายอยากน้ำหมากกระจายลูก เอ้า นี่มันอะไรกันอะเอ้าไอ้หนุ่มนี่มันเตะยะ
ทำไมทำไม ทำไม
เอ้า
ทำไม
นี่ยะ ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มยังอีก ยังอีก ยังเลยยังไม่เข้ามาช่วยยายอีก จะเตะยายเลยยายกลัวแล้วลูกเอ้ยยาย
วันหลังยายเจอแถวนี้อีกนะยาย
ยายไม่อยากจะเจอเองหรอกลูกเอ้ย
อันเนี้ยผมขอ
เฮ้ยไอ้หนุ่ม ตายแล้วตายแล้ว เอาไข่ยายไป แล้วยายจะทำยังไงเนี่ยลูกเอ้ย
มอบตัวซะเพราะแกแล้วเป็นภัยสังคม
ยังไงข้าก็ไม่มอบ
แกทำผิดกฎหมายร้ายแรงเหลือเกิน เราจำเป็นจะต้องวิสาขบูชา เฮ้ย
วิสามันลูก
ยายไม่ต้องกลัวครับเพราะไอ้นั่นนะทำผิดกฎหมายร้ายแรงเหลือเกิน มันเล่นทอยเส้นในวัด เราจำเป็นต้องฆ่ามันครับ หลวงพ่อจะฉันฉันไม่ได้เลย
ไม่อ่ะ
เล่นดังหนวกหูหมด
นี่แค่ทอยเส้นถึงกับวิสามันเลยเนี่ย
ยาย
อย่านะยายอยู่นี่ลูกเอ้ย
ยายอยู่นิ่งนะ
นิ่งได้ไงยายกลัวลูก
ผมเป็นมือหนึ่งครับปืนผมเป้าแม่นมากยาย
ฮะ อะไรของเองอะลูก
ถ้าผมทำงี้ปั๊บยายหมอบลงกับพื้นเลยนะ รู้ป่ะเตรียมตัว
อะ
หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ย
เฮ้ย ยอมยอมแล้วไปไป ยอมแล้วยังไงก็ยิงไม่โดน
ไปก่อนเว้ยยังไงแกก็จับข้าไม่ได้หรอก
ยาย นี่ยายไป บอกแล้วนอนให้กลางมุ้ง นี่ยุงกัดนี่ยายเป็นไข้เลือดออกนี่
โอ้ นี่ ยายอยากจะรู้กันไอ้ยุงตัวไหนกัดยายขนาดนี้
นี่ยายเป็นไรเนี่ย
ยายโดนยิงลูก
อะไร นี่มันยิงยายเหรอ
มันไม่ได้ยิงหรอกมึงอะยิง
มือผมมือแม่นยาย
แม่นจริงๆลูกไม่พลาดสักเม็ดลูก เข้าทุกเม็ดเลย
ยายอยู่งี้นะ
ยังจะให้ยายอยู่อย่างนี้อ่ะ
เฮ้ยยายเดี๋ยวผมมายายไปจัดการก่อน
ไอ้น้องไม่ช่วยยาย แล้วใครจะมาสืบทอดต่อเราฮะ ไอ้บริษัทโคกคูณตระกูลไข่ของยายยายเสียใจ ให้สั่งหนมหวานเลยลูก เอ้ยแค่เข็มขัดนี่ก็รู้มันอยู่ประเทศอะไร
ยายเป็นไรเนี่ย
นี่ยายเป็นคนขายไข่ปิ้งโคกคูนลูก
เอาแล้ว แล้วใครทำอะไรยายป่ะเนี่ยเนี่ย
มีคนปองร้ายยายเพราะว่ายายอยากจะยกมรดกให้ อีกคนหนึ่งครอบครองโคกคูนตระกูลไข่เป็นบริษัทยาย
โอ้ก็ทำไมไม่ไม่ลูกหลานไม่มีเหรอ
ไม่มี ยายไม่มีลูกไม่มีหลานลูกยายตัวคนเดียว
โอ้น่า น่าสงสารเนาะ
ยายยกกิจการให้เป็นไข่
โอ้ผมคงไม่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 เหมือนละมั้งเดี๋ยวงั้นผมทำให้ยายดูก่อนก็ได้ถ้ามันไม่เหมือนผมผมก็คงจะขอตัวเลยนะยายนะ
ลองหาบดูลูกแม้ของพันนี้มันไม่ได้เป็นมาจากในท้องลูกเอ้ยลองทำดูลูกเออถ้าเหมาะเองก็ยายยายให้เองนะลูกนะ เอาลูกเอาเออลองที่ลูก
ผม ยายครับ
อะไรลูก
ยายคงเห็นแล้วผมว่าผมไม่เหมาะอยู่แล้วยายคงเห็นแล้วล่ะ ผมคงไม่เหมาะแล้ว
จะฟังจากเสียงตบมือไหมลูกว่าเหมาะไม่เหมาะเอาใครว่าเหมาะตบมือสิลูก เอาเสียงข้างมากนะลูกนะเพราะเมื่อกี้เองอะชัดเลยลูกเอ้ย นี่ถ้ามีกล้วยด้วยเดินตามช้างยิ่งใช่เข้าไปใหญ่ เอาลูกเอายายยกกิจการให้ลูกเป็นบริษัทโคกคูณของยายก่อนที่ยายจะตายลูกเองรับไปลูก เองต้องสืบทอดจากยายลูกเอ้ย ยาย ยายไม่รอดแล้วลูกเอ้ยเออ ยายยายยกกิจการให้เองลูกเอ้ยเออเออเออ
อ้าว เวทเลยตอนนี้ ฮะ แล้วมันขายยังไงวะเนี่ย
ยายยกให้แล้วยายตายแล้ว
อืม ขอบคุณยายมากนะครับยายครับ
ครับ
ไปตายข้างในไปตายข้างในครับยายครับ
เอ้านี่ยายยกให้เองนะลุงนะ
นั่นแหละครับคือผู้มีพระคุณกับผมผมว่ายายไปตายข้างในดีกว่าครับ
นี่ยายมีพระคุณกับเอง
ไปเถอะครับไป ไปตายข้างในครับยาย
นี่
ครับ
เออจะลุก
วิญญาณล่องลอยครับวิญญาณล่องลอย
เดินทั้งวันเลย ทีแรกก็ว่าจะไม่เดินนั่นแหละนึกขึ้นได้ว่าตัวเองไม่มีรถ
เออ
เอ้ย เซ็งอะ แม่พักนี้
มาเหนื่อยๆนี่ ลองไข่ปิ้งครับพี่
โอ้ยพักนี้ขายอะไรไม่ค่อยดีแล้วพี่เอ้ย
ครับพี่ทานแล้วครับพี่อร่อยครับพี่ไข่โคกคูณครับพี่
โอ
ตอ้นแรกผมก็จะไม่เอาจะไม่เอาเลยยายก็ให้มาพี่แต่อร่อยจริงๆกลิ่นหอมเลยนะพี่
อืมอืมอืมเข้าใจทำเนาะโอ้ย
ครับ พี่มาทำอะไรแถวนี้พี่
ก็ขายเครื่องกรองน้ำมาแล้ว
โอ้ยพี่อีกใบนึงพี่กำลังอร่อยเลยพี่
อือหือ
อืม
นี่
ครับพี่
ถ้าจะให้ดีนะคนชอบนะ
ครับ ครับ
มันต้องมีน้ำด้วย เพราะกินไข่จะฝืดคอ้
โอ ยมีมีมีครับพี่นี่ไงครับนี่ใส่ซอสเลยครับพี่ อ่านี่ซอสเลยครับพี่เอาอย่างพี่ เอานะพี่นะ
เค็มเนาะ มีน้ำไหมน้อง
น้ำโอมน้ำไม่มีแล้วครับพี่
น้ำไม่มีเหรอ
ครับ
อือหือ น้องเอ้ยอืม
อะไรครับพี่
เครื่องกรองน้ำ ทางนี้เอาน้ำเข้า น้ำเข้าไปเนี่ย
เป็นน้ำอะไรครับ
เป็นน้ำดี
แล้วพอมาถึงน้ำดีเข้าไปแล้ว
ปั๊บเราจะมาเปิดวาล์วนี้จะเป็นน้ำเสีย
อ๋อ
เอาน้ำเสียทิ้งไป
ครับ
เอาน้ำดีใส่เพื่อจะเอาน้ำเสียทิ้ง
อืม
ใครน้องสนใจตอนนี้นะ
ครับพี่
สี่พัน สี่พันแต่ถ้าน้องจะเอาตอนนี้ สองร้อยสองเครื่อง
อะไรนะครับ
สองร้อยนี้สองเครื่องเอาไปใช้เครื่องก่อนแล้วอีกเครื่องก็เก็บไว้
อ้าวสองเครื่องเอาเครื่องไปเก็บไว้ทำไมพี่
เก็บไว้ดู
ถ้างั้นก็ผมเอาเลยพี่นะพี่นะเท่าไหร่นะพี่
อ่า สี่พัน
โอเคพี่ผมเอาเลยละพี่ครับเอออ่ะพี่
มามาแม่เดินให้ตั้งนานเลยถ้ารู้ว่าจะเจออย่างนี้ก็มาขายนานแล้ว
เหมือนกันเลยพี่
มามามาจะรีบกลับเอาตังค์มา
อะไรครับพี่
พี่จะกลับแล้ว
ครับผมก็จะกลับเหมือนกันครับ
เอาเอาตีมครับเอาตังค์มา
เอามาให้ผมพันหนึ่งครับ
อะไรอ่ะ
ไข่ผมใบละสองพันห้าครับพี่
ไข่ไข่บ้าไข่บออะไรใบละสองพันห้า
เป็นมันเป็นไข่ไม่ใช่ไข่ธรรมดาครับ
ไข่อะไรอ่ะ
มันเป็นไข่ที่ตัวแม่ไก่เนี่ย ดำลงในน้ำทะเลไปไข่ในทะเลครับไข่ใน ใต้ ใต้มหาสมุทรครับมันเป็นไข่มุกครับแต่ที่จริงก็คือไข่ไก่นี่แหละแต่ว่าไก่เนี่ยมันดำน้ำลงไปใต้ทะเลลึกแล้วก็ไปไข่ใต้ทะเลข้างๆสาหร่ายข้างๆปะการังแล้วผมก็ไปมุดเอามามันถึงแพงครับพี่
โอ้ก็คงจะแพงอย่างเองว่าใบละสองพันห้า
ครับพี่ ไปสองพันห้าครับพี่
ของของพี่สี่พันนี่เงินดาวน้องๆสดสดจริงเลย
เหรอครับ
สี่หมื่น
เหรอครับพี่
ครับเพราะเหล็กนี่
เหล็กอะไรครับพี่
มันเป็นเหล็กทำมาจากกระสวยอากาศ เหล็กนี่เขาขึ้นไปเอาบนดาวอังคารไอ้น้องเอามาทำตรงนี้
เหรอครับ
ครับตกลงไอ้น้องก็เป็นหนี้พี่อยู่เท่าไหร่เนี่ยสามเป็นพี่หนี้พี่อยู่สามหมื่นห้า
ครับพี่
อ่าถึงหายกัน
โอเคผมต้องจ่ายพี่อีกสามหมื่นห้าพอดีผมลืมบอกอีกอันหนึ่ง
ถูกต้อง อะไรครับ
ว่าก่อนที่แม่ไก่จะดำน้ำลงไปไปไปในทะเลเนี่ย
ครับ
ผมไปเอาแม่ไก่มาจากดาวพฤหัสครับพี่
น้องครับถ้าอย่างนี้แล้วก็เรามารวมหัวกันไหม
รวมหัวกันเลยพี่ ครับพี่ แต่ว่า มันใครใครจะเป็นใครเป็นคนเย็บพี่
นี่น้องไม่ไม่ใช่จะมาลมหัวเป็นแฝดอินจันหมายความว่าธุรกิจเราสองคนน่ะมารวมกันไหม ขายไข่พร้อมกับน้ำ น้ำกรองเออไปได้สวยนะไอ้น้อง
เออ เอ้ยทำไมพี่หัวอย่างนี้หัวแหลมจริงนะพี่
อ้าวอยู่บ้านพี่ไม่ต้องเอาเข็มเย็บเอาหัวเย็บผ้าไอ้น้อง เออ
กลุ้มใจค่ะเป็นคนรวย โอ้ยอาทิตย์ก่อนกลุ้มใจหนักเลยอยากได้เบนซ์รุ่นใหม่สักคันนึงก็ให้เด็ก ไปหยิบเงินมาดูเซอเซอไปหยิบอีปึ้งล่างอีปึ้งบนหล่นทับตายไปสองคน อยากได้พนักงานบัญชีสักคนเอาไปคอยเช็คเงินเช็คทองเฉพาะดอกเบี้ยปีปีหนึ่งก็ร้อยร้อยหมื่นกว่าล้าน
สองหนึ่งสองสองสองสี่ สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสอง
สี่หนึ่ง
สี่
สี่สอง
แปด
สี่หก ทำไมนับคะ
ยี่สิบสี่
ช้าแต่ชัวร์
เอ้ยเอางี้ดีกว่าเราก็ไม่รู้ผู้หญิงชอบใคร นะใครจีบได้จีบเลยแต่ว่ายุติธรรมแบ่งเวลากันจีบ
คนละกี่นาที
สองนาที
ทำไม
หมดเวลาแล้วเคาะเลย เฮ้ย
อันนี้ซ้อมซ้อมอันนี้ซ้อมไม่เฉยซ้อม ซ้อมซ้อม
จับเวลายัง
จับเวลาแล้ว
สวัสดีครับ
มันผิด มันผิดอะไรวะ
ไม่บังเอิญผมเห็นคุณเดินอย่างนี้ผมก็เป็นห่วงนะครับเพราะเราใส่เฟอร์นิเจอร์เยอะเหลือเกิน มันก็เป็นเป็นนิสัยส่วนตัวผมนะครับผมชอบดูแลเพศอ่อนแอมากกว่า
จริงๆเหรอคะ
ครับผม
อยากมากเลยค่ะ
ครับผม ผม
เหงา
เดี๋ยว เดี๋ยวสักครู่ผมมาแล้วครับ
สุภาพบุรุษจริงๆเลย
หมดเวลาแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว ที่จริงแล้วนะผมก็หายใจทางจมูกนี่แหละครับไม่ได้หายใจทางเหงือก
หมดตัว
อ๋อจริงๆเหรอคะ
ครับผม
แต่งตัวเท่มากเลยค่ะ
ผมเป็นคนอย่างนี้เองแหละเขาจะแต่งตัวอย่างนี้แถมดูสีสัน
เร็วสิ
ดูสิจะจีบยังมีเวลงเวลา
ไปทำไปทำธุระมาครับคือผมไปไต่ตองว่าเอ๊ะ ธุระยังไม่เสร็จเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
พี่คะ คือพี่ ธุระอีกเหรอคะ ดีใจมากเลยค่ะที่เจอคุณ
ผมนี่นะ
ค่ะ
ตั้งแต่คุณเดินมาทีแรกแล้ว
เป็นยังไงคะ
ผมรู้สึกว่าผมชอบคุณ ชอบมากยิ่งกว่า อะไรเขาเรียกอะไรนะ
ป่ารักน้ำ
อู้ถูกต้องแล้วครับถ้ามีฟ้า
เนี่ย
เรื่องอย่างนี้มึงเอาไปเถอะ
ทำไมเรา
เนี่ยเอาไปเถอะเรื่องอย่างนี้เอาไปเถอะ
ก็แบ่งเวลากันอะ
แบ่งไหนมึงถือไว้มึงไม่ตีเลย
บอกเขาดีกว่า
สนุกจังเลยค่ะ
ก็ผมเป็นเพื่อนกันนะฮะ
เป็นเพื่อนเหรอคะ
ไปไหนก็ไปด้วยกันนะครับ
ไปไหนไปด้วยกันเอ๊ะถ้ามีแฟนคนเดียวจะรังเกียจกันไหมคะเนี่ย
แม่คุณต้องบอกแล้วครับว่าคุณจะเลือกใครครับระหว่าง เอฟ เอ็ม กับ เอ เอ็ม นะครับ
ยังตัดสินใจไม่ได้เลยค่ะเชิญคุณไปบริษัทคุยเรื่องงานสักหน่อยไหมคะ
โอ้ได้เลยนะครับไปบริษัทก็คือบ้านคุณเหรอฮะคุณจะเอ้ยไปเอาไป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 บ้างครับ
ไปค่ะ สวัสดีไหว้ก่อนค่ะ
ใครครับ
ผัวเก่าดิฉันค่ะตายไปแล้วค่ะ
นี่ตายไปแล้วเหรอครับ
ค่ะคุณคำดีค่ะ
โอ้ ไม่น่าอายุสั้นเลยเนาะ ดูหน้าตาก็เป็นคนอาภัพเนาะ ตายเกิดมาทำไมเราเนี่ย
เรื่องจะออกตัวสักหน่อยฉันมีเรื่องสำคัญอยู่สองเรื่อง
อะไรล่ะครับ
คือเอาตัวดิฉันเองนะคะฉันเป็นม่ายค่ะ
โอ้ใครเผาครับ อ๋อเป็นม่าย
เป็นแม่ม่ายค่ะ
ครับผม
มีลูกชายอยู่คนหนึ่งอายุสิบสามปีค่ะน่ารักน่าชังแต่ว่าค่อนข้างจะสมองไม่ค่อยดีสักหน่อยชื่อลูกหอยโข่งค่ะ
โอ้ครับครับ
อ่าและดิฉันเองก็มีอีกอีกเรื่องนึงสำคัญมาก
อะไรครับ
คือไม่รู้เป็นยังไงคะถ้าหลังเที่ยงคืนแล้วจะ จะเกิดอาการซูซ่าค่ะ แล้วอะไรที่ยาวๆอย่างกระโปรงนี่ค่ะยาวๆก็จะสั้นหมดเลยค่ะ
อุ้ย นี่หลังเที่ยงคืนแล้วก็จะจะสั้นเหรอครับโอ้ยอยากให้ถึงอยากให้ถึงเที่ยงคืนไว
ไม่รู้คุณจะรับกันได้
รับได้ครับได้ครับได้ครับได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพบกับลูกหอยโข่งเลยนะคะ
ครับผม
ใช่เลย
ลูกชายค่ะ หอยโข่ง สวัสดี
แม่ครับ
ครับ
แม่เรียกโข่งมาไหมครับ
สวัสดีเพื่อนแม่เนี่ยค่ะลูก
โอ้โห
ปัญญาอ่อน
น้ามีอะไรคุยกับแม่ผมเหรอครับมาดึกดึกดึกเงี้ยมาไหมครับแม่นี่ใครครับเนี่ย
เพื่อนแม่ลูก
ทำไมเพื่อนแม่มาวันเจ็ดแปดคนไม่ซ้ำหน้าเลยครับ
นี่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 
น้าอย่ามายุ่งกับแม่โขงนะไม่งั้นนะน้าเจ็บตัวแน่เลย
อย่าไปถือค่ะอย่าไปถือสาค่ะ
น้ามาเล่นของแม่ได้ไงฮะ แม่ครับน้าคนนี้ตลกหน้าซื้อไว้ให้โขงเล่นในห้อง
ฉันว่าไปสังสรรค์เฮฮาบริษัทควบคุณเนี่ยเป็นไงคะ
โอ้วันนี้ต้อนรับสมาชิกใหม่แล้วครับสังสรรค์มีดนตรีใช่ไหมครับ
มีค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ผมจะร้องเพลงให้คุณได้เต้นให้อย่างสบายอารมณ์ดีไหมครับ
ครับผม
แล้วร้องเพลงด้วย
เป็นลีลาดีกว่าพร้อมแล้วครับ
ไว้สาวซอยเลยจ้าปะไว้กันอยู่ใหญ่นะจ้าไม่เคยไปใครแล้วมีใครกันแล้วละจ้าไว้สาวโจงเงินจอปะไว้สั่งปุยเจียงเสียไว้ไว้สั่งลอยเฮเจ้าเลียวหวยสั่งปุย เลย相笑，谁乱笑双阳，来相会好了。
แม่ครับ
เที่ยงคืนแล้ว ตายแล้ว
อะไรนะ
เที่ยงคืนแล้วค่ะจำได้ไหม
คุณหญิง บอกว่า
อะไรที่ยาวมันก็จะสั้น
จะโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
มันจะสู้ซ่าเอออยู่ไม่ได้แล้วค่ะ
แม่ คุณแม่ลืมรองเท้าไว้ข้างหนึ่ง
ไม่ได้ลืมครับแต่มันเป็นสัญลักษณ์ของคุณแม่ครับถ้าเที่ยงคืนแล้วคุณแม่จะทิ้งรองเท้าไว้
จริงอ่ะ
แล้วถ้าเกิดชายคนไหนนะครับ
เฮ้ย
มีใบหน้าเข้ากับรองเท้าคุณแม่ ก็จะได้แต่งงานกับคุณแม่ครับคุณแม่เคาะประตูเรียกแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
อ่ะ เหรอขอเชิญขอเชิญคุณผู้หญิงครับ
คุณแม่ครับ
เตรียมไปร้องเพลงเลย
คุณแม่ครับ
ดีเลยครับขออนุญาตเต้นสักหน่อยเลย
ยังมีเรื่องราวดีๆเยอะแยะมากมายยังมี